สนับสนุนโดยวัสดุปรับปรุงดินตรายอดดอย ดินดีพืชดี ผลผลิตดี เกษตรกรยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้รายการนวัตกรรมเกษตรพารวยของเรา
ค่ะ
ก็ได้มาอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
ของ โครงการชื่อโครงการอะไรนะครับ
ที่สวนเนี่ยชื่อกะโหลกกะลาอินดี้ฟาร์มค่ะ
อ๋อ
ส่วน เวลาที่เราเขียนส่งที่ขอ GAP ใช่ไหมคะขอ
อืม
GAP หรือขอ Organic Thailand จะชื่อสวนต้นกล้าของพ่อค่ะ
อืม
เพราะเราเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆอยู่ในสวนของพ่อค่ะเราเลยตั้งชื่อเป็นสวนของพ่อสวนต้นกล้าของพ่อ
ครับ อืม อืม
แล้ว พ่อยังมีพ่อที่บ้านของเราแล้วก็มีพ่อหลวงอีกค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นชื่อนี้
ทำไมต้องชื่อกะโหลกกะลาด้วย
ก่อนที่มาทำเนี่ยค่ะพ่อบ่นทุกวันเลยค่ะ มึงไม่เคยทำสวนมึงไม่มีประสบการณ์
อืม
มึงกะโหลกกะลามึงทำอะไรกะโหลกกะลาชาวบ้านชาวช่องเขาก็ว่าให้ค่ะ
อื ม ครับ
กะโหลกกะลาก็เลยจุดประกายว่า
ครับ
กะโหลกกะลาอินดี้ฟาร์มเพราะว่าจะให้ดูความไม่ธรรมดาของกะโหลกกะลาจะเป็นยังไงค่ะ
ครับ อืมแล้ววันนี้คุณพ่อนั่งอยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้คุณพ่อค่ะ
อ๋อคุณพ่อชื่ออะไรครับคุณพ่อครับ
ชื่อม้อยครับ
นามสกุลอะไรฮะ
งอนไก่ครับ
คือปกติเนี่ย ที่ได้เห็นลูกสาวเนี่ยนะครับ ได้มาทำโครงการแบบนี้ ครั้งแรกไม่เกิดความเชื่อมั่นเลยถูกไหมครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เริ่มเชื่อมั่นแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้ได้ว่าลูกของเรากำลังจะตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินของเราแผ่นดินแม่ของเรานี้นะครับผมก็อยากจะทราบอีกนะว่าข้างหลังนี่เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรบ้างครับเอาสัก3พันธุ์แล้วกันนะ
ครับ
3,000ใช่ไหมคะมี
หลักๆต้นนี้น้ำดอกไม้สีทอง
นี่น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำมันสีทองครับผม
มีสีม่วง
มีน้ำดอกไม้สีม่วงแล้วก็มีน้ำดอกไม้สีแดง
ครับ ครับ
น้ำดอกไม้สีแดงเนี่ยตอนเนี้ยที่สวน พันธุ์พืชเนี่ยเขามาติดต่อขอซื้อเรา
สนใจคือราคาสูง
ราคายอดละ 1,500 บาทค่ะ แต่
เพื่อทำไปปลูกในแปลงอื่นต่อไป
ไปเสียบยอด
ไปเสียบยอดค่ะใช่ค่ะเพราะว่าของเรามันเป็น
อ๋อ
ไปขยายพันธุ์ต่อ
อินทรีย์แล้วพอไปต่อเสียบยอดเนี่ย
ครับ
มันจะติดง่าย
มันจะติดเร็ว
ครับ
ติดง่าย
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะหายากค่ะแถวนี้
นอกจากที่เราเองเนี่ยได้มาอยู่จุดนี้แล้วทำเกษตรอินทรีย์แล้ว
ค่ะ
มีพืชผสมผสานแล้ว
ค่ะ
เรายังใช้แหล่งน้ำจากธรรมชาตินะครับที่ไม่ต้องไปใส่สารเคมีอะไรขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เรามีบ่อของเราเองอะไรขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เมื่อสักครู่ที่สนทนานอกรอบด้วยกันเนี่ยเห็นบอกว่ามะนาวก็ดีมะม่วงก็ดีอาหารที่ต้องแพ็คส่งไปเป็นกล่องๆเป็นแพ็คก็ดีที่การแปรรูปเพิ่มมูลค่าแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังส่งไปที่กรุงเทพ
ค่ะ
ใช่ครับ
ส่งไปกรุงเทพแถวไหนๆบ้างครับแล้วก็มีท่านใดที่สนใจเราบ้างครับช่วยอธิบายด้วยครับ
ที่ร้านอาหารสุขุมวิทซอย23แล้วก็สุขุมวิทซอย25แล้วก็ตามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไกด์ที่ทำทัวร์อยู่อะค่ะ
อ๋อ อืม
ตอนนี้คือ เขาชอบมากเพราะว่าแหนมเห็ดแปรรูปของเราเนี่ย
อืม
รสชาติอร่อยค่ะแล้วเขายังสั่งเป็นของฝากของขวัญ
อ๋อ
ให้แก่ญาติผู้ใหญ่ท่านอื่นนะคะเพราะว่ารสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมกำลังทานนะคะ
การแปรรูปอาหารนี่ที่เราส่งไปที่กรุงเทพเนี่ยเราแปรในพื้นที่ของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแปลในพื้นที่ของเราเลยค่ะ
อ๋อ ก็เลยมีพี่น้องเราเนี่ยเป็นครัว
ช่วยกันค่ะใช่ค่ะ
ไปช่วยกันอยู่แล้วเป็นครัวอยู่แล้วที่ช่วยกันทำหลานชายคนนี้บ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ผู้ชายคนนี้บ้างทุกคนช่วยกันทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากๆที่ยิ่งมาเห็นยิ่งรู้ยิ่งลึกซึ้งว่าการทำเกษตรอินทรีย์แล้วยังมีการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วนอกจากที่เราจะใช้โครงการชื่อนวัตกรรมเกษตรพารวยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นนวัตกรรมในการทำใหม่ๆในการแปรรูป
ค่ะ
ทำยังไงอะฮะถึงได้ไปรู้จักกับคนกลุ่มนั้นแล้วเราทำงานในกลุ่มนี้ถึงได้เอางานที่เราอยู่สบายๆห้องแอร์กับการท่องเที่ยวเนี่ยมาเทหัวใจให้กับเกษตรนี้โดยตรง
เมื่อก่อนใช้ชีวิตที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ไปที่ไหนรถก็ติด ควันพิษก็เยอะ แล้วทานอาหารเนี้ย ก็ เจ็บป่วยง่ายใช่ไหมคะ
อืม
มีสารเคมีเยอะ
อืม
เวลาที่เราทานสารเคมีพวกพืชผักเนี่ยพอกินเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกแสบคอเนี่ย
ลิ้นชา
อืม
ลิ้นชา
อืม
แล้วก็มีกลิ่นเนี่ยคือ
อืม
มันจะทำให้สุขภาพเราแย่อยู่กรุงเทพอะชีวิตพนักงานเงินเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องตื่นเช้าไปทำงานทุกวันไม่สบายก็ต้องไปทำงานดังนั้นเราเลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนได้ทานอาหารพืชผักปลอดสารเคมีเราเลย
อืม ครับ อืม
เริ่มสนใจศึกษาเข้าไปเรียนรู้เข้าไปอบรมโครงการต่างๆของม.เกษตรตามมหาลัยต่างๆ
อืม
search ทางอินเทอร์เน็ตดูทาง Google ทาง YouTube ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็เริ่มคิดเปลี่ยนแปลงแล้วกลับมาที่บ้านเกิด
อ่า อ่า
มาขอพ่อทำ
ครับ
พ่อบอกว่ามึงเอาจริงเหรอเคยทำหรือยัง
อ่า
ศึกษามาดีแล้วเปล่า
ครับ
ใช่
แล้วมีทุนไหม
ครับ
ดังนั้น ถึงจุดนี้บอกว่า
ครับ
อยากให้ลูกเรียนจบ
ครับอืม
อยากให้หลานใช่ไหมคะ
ครับ
เรียนจบออกมาแล้วตกงานไหม
ครับ
ถ้าไม่อยากให้ตกงานต้องมาทำตรงนี้ค่ะเพราะมันเป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืน
ครับ ครับ
เพราะจะทำไว้ให้แล้วพอถึงช่วง ที่มันเก็บผลผลิตได้ใช่ไหมคะเราก็จะเหมือนเสือนอนกิน
ครับ ครับ
เราก็จะมีรายได้รายรับตลอดทุกวัน
ที่คงที่
ใช่
ใช่
ครับ
คงที่ไม่ต้องไปคิดว่าพรุ่งนี้จะโดนไล่ออกจากงานไหม
อืม ครับ
พรุ่งนี้เนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมที่กรุงเทพ
ครับ
มันไม่มีความมั่นคงเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตถามก่อนนะหลานชายเสื้อแดงเนี่ยบอกชื่อหน่อยได้ไหมครับบอกทางทีวีได้ไหมครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เสือสิงตุ้ย
คนนี้นะครับท่านครับที่เห็นในทีวีเวลานี้เป็นต้นกล้า ที่กำลังมาช่วยในเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เรียนรู้แต่พื้นฐาน
ค่ะ
นะครับ ในเชิงวิชาการ ในเชิงการศึกษาคุณแหม่มเนี่ยมีการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับถึงได้มีความรู้ตรงนั้นมาแล้วกลับมาทำเกษตรแล้วเอาความรู้ที่ปริญญาตรีเนี่ยมาใช้กับ IT ใช้กับโซเชียลใช้กับช่องทางต่างๆที่ทำมาหากินตรงนี้ได้ เรื่องเชิงวิชาการเรื่องความรู้ทางวิชาการเรื่องการเรียนรู้ กับภาคปกติที่เราเรียนหนังสือมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับมาใช้ในปัจจุบันนี้มันทำให้การเป็นการผสมผสาน
ใช่ค่ะ
ที่ถูกต้องและมีความชัดเจน
ใช่
นะครับแล้วมันจะขับเคลื่อนไปพร้อมกันในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ณเวลานี้แล้วนะครับ คุณแหม่มคิดว่าความยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
ของเกษตรกรที่เราเริ่มต้นจากตรงนี้โดยการใช้วัสดุนวัตกรรมใหม่ที่ปลอดสารพิษ
ค่ะ
มาเริ่มต้นจากผักพืชต่างๆ
ใช่ค่ะ
ไม่จะเป็นสะเดามะม่วงมะนาวพริกมะเขือสตรอเบอรี่โกโก้หรือว่าต้นอะไรต่างๆที่มันเกิดที่กินได้แล้วทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้เวลานี้แล้วถ้าสุขภาพดีแข็งแรงแต่เบื้องเริ่มต้นแล้วเนี่ยเราคงไม่ต้องไปใช้ยารักษาโรค
ใช่ค่ะ
เราได้มา100เราก็เหลือ
ใช่ค่ะ
100 กลับมาก่อนที่เราได้ในกรุงเทพทำงานกับภาค ของบริษัททัวร์ที่เราทำอยู่กับอาชีพเราได้มา100ต้องเสียค่า
ค่ะ โอ้เยอะ
ที่พัก
ใช่ค่ะ
เสียค่ารถค่าน้ำมันค่ายาค่าผ้าปิดจมูก
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ค่าเดินทางต่างๆปัจจุบันนี้เราเหลือเต็มแล้วที่คุณแม่บอกว่าวันนี้รายได้เราคงที่ละ
ค่ะ
กลับมาด้วยครับพี่น้องชาวเกษตรของเราพี่น้องชาวชนบทของเราผืนดินแม่ผืนดินของพ่อพ่อหลวง แม่หลวงของเรา
ใช่ค่ะ
ยังมีอยู่ตั้งแต่รุ่นสมเด็จย่านวัตกรรมของเราทำมาตั้งแต่รุ่นสมเด็จย่ายังมีชีวิตอยู่จนปัจจุบันนี้ก็ได้ต่อยอดมาใช้
ใช่
กับโครงการต่างๆทำให้เกษตรกรของเราได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นมีความยั่งยืนขึ้น
ค่ะ
อยู่กันแบบพี่น้องเป็นปึกแผ่น
ใช่ค่ะ
เป็นสังคมที่ไม่ทอดทิ้งกันแล้วนะครับกลับมาช่วยเหลือได้ดูแลกันซึ่งกันและกัน วันนี้เวลานี้ ต้องขอขอบคุณในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ความดูแลให้การสนับสนุนตรงนี้พร้อมด้วยให้กับเกษตรกลุ่มเล็กๆของเราที่ต้องใหญ่โตไปกว่านี้ และจากวันนี้ต่อๆไปคุณแหม่มก็ต้องอาจจะต้องมีพื้นที่ขยายขึ้นเกษตรกรท่านใดที่สนใจจะร่วมโครงการตรงนี้มาติดต่อคุณแหม่มได้
ค่ะ
และ หากว่ามีอะไรที่จะให้ภาคงานของรัฐจะต้องช่วยเหลือดูแลเราบ้างขออยากให้คุณแหม่มช่วยบอกความในใจตรงนี้ด้วยครับ
อ่าตอนนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการน้ำค่ะ
น้ำครับ
น้ำเป็นปัจจัยหลัก เพราะว่าถ้ามีน้ำเราทำเกษตรอินทรีย์เราต้องมีน้ำเป็นแหล่งน้ำของเราเอง
ครับ
ถ้าเราได้น้ำเนี่ย ขุดเจาะบ่อบาดาล
ครับ
เราจะทุกอย่างจะเขียวไปหมดเลยค่ะเราจะมี
ครับ
ผลิตพืชผลิตผักทุกอย่างได้เยอะกว่านี้แล้วเราสามารถ
ครับ
ส่งไปให้พี่น้องทุกท่านได้ทานโดยราคาไม่สูง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยากให้ภาครัฐเนี่ยหรือท่านผู้ว่าการจังหวัดหรือ หัวหน้าหน่วยงานราชการหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้มาดูแลเกษตรกรในเรื่องน้ำเป็นหลักๆก่อนนะครับเช่นจะทำบาดาลอะไรให้อะไรก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะเรื่องน้ำค่ะ
แล้ว ต่อไปถ้าหากว่า ทางรายการเกษตรพารวยนะครับนวัตกรรมเกษตรพารวยของเราเนี่ยสามารถจะเชื่อมต่อได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นสะพานให้เดินข้ามถึงกันได้
ค่ะ
เรายินดีเสมอกับหน่วยงานและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดทุกๆที่
ค่ะ ค่ะ
จากพื้นดินที่แห้งแล้งกลายเป็นสวนป่าที่อุดมสมบูรณ์และแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะทำเงินให้กับพวกเราได้
ใช่ค่ะ
กับลูกหลานของเราไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปขอให้รัฐบาลช่วยเรื่องการเรียนทุนการศึกษา
ค่ะ
ทุกคนมีการกินอยู่มีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
แล้วขอฝากไปถึงหน่วยราชการทุกๆที่ในจังหวัด ให้ดูแลเกษตรกรของเราเหมือนลูกหลานเพื่อให้โครงสร้างของเกษตรกรโครงสร้างของสังคมของเราดีขึ้นและทำให้วิถีชีวิตของเรามีความมั่นคง
สนับสนุนโดยวัสดุปรับปรุงดินตรายอดดอย ดินดีพืชดี ผลผลิตดี เกษตรกรยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้นะคะต้นหญ้าเราจะยังไม่ตัดหญ้าค่ะเพราะว่าเราต้องเก็บไว้ให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ต่างๆในสวนค่ะ เราจะค่อยๆตัด เป็นบางส่วนแล้วบางโซนพอตัดเป็นบางโซนใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเปิดน้ำ ใส่พอเปิดน้ำใส่แล้ว มะนาวอย่างมะนาวใช่ไหมคะ
ครับ
มะนาวมันก็จะแตกยอด
ครับ
เหมือนกับว่าต้นไม้ใกล้จะตายอย่างเงี้ยให้น้ำไปปุ๊บมันก็จะสดชื่นสดชื่นแล้วก็จะออกลูกให้ผลดีค่ะ
ครับ เท่ากับหญ้าที่เราตัดเนี่ยไปคลุมดินอีกทีหนึ่งให้ความชุ่มชื้นอีกทีหนึ่งเป็นปุ๋ยในตัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และทำให้มะนาวเนี่ยได้ผลิตผลที่ดีขึ้นมาโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือบ้านดินที่เรา
บ้านดินกำ
สร้างเองนะคะ
ลังสร้างอยู่ บ้านดินฮะ
เราอัดก้อนเองค่ะ
ครับ
เราทำเป็นบล็อกก้อนดินแล้วเราก็อัดแล้วก็มาสร้างแล้วก็เอามาก่อสร้างเองลงมือด้วยตัวเองค่ะ
มา ครับ ครับ ครับแล้วโครงการนี้คิดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
น่าจะปีหน้าค่ะ
ทีมงานเกษตรพารวยจะได้มาพักที่นี่นะครับเดี๋ยวดูไว้ตรงนี้ฮะ
ค่ะ แน่นอนค่ะเพราะว่ามีทุกอย่างพร้อมหมดแค่เหลือแค่ฉาบ
ครับ ครับ
หลังคาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ใส่แค่ฝ้า มีห้องน้ำด้วยนะคะในนี้
ครับในตัวเลยนะครับ
ค่ะใช่
อ๋อ
เชิญ ตรงนี้ค่ะ
เชิญคุณแหม่มอธิบายต่อนะฮะว่ามันมีต้นอะไรอีกบ้าง
อันนี้เราจะปลูกทุกอย่างไปพร้อมๆกันค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะนี่สั่งมาจากอัมพวานะคะ
อันนี้คือต้นอะไรครับ ครับผม อ๋ออันนี้ต้นนี้ใช้อายุนานยังครับ
ค่ะ เราเพิ่ง อันนี้ยังไม่ถึงปีค่ะ
ยังไม่ถึงปีนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากตรงนี้แล้วก็ยังเห็นมีการผสมผสานเช่นมะละกอ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วก็
ในวงมะนาวเราจะมีต้นสะระแหน่นะคะบางส่วน
ต้นสะระแหน่ด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะก็ปลูกไว้ไล่แมลงในวงมะนาวค่ะ
ใช้สะระแหน่นี่แหละปลูกแล้วเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ไล่แมลงด้วยเพราะมีกลิ่นฉุนอ๋อครับ
ไล่ ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ไล่แมลง
เนี่ยครับภูมิปัญญาของชาวบ้านของเราภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นจากการคิดค้นจากความเป็นมา
เนี่ยค่ะ
แค่ปลูกสะระแหน่ใต้ต้นนี้แมลงก็ไม่มารบกวนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือจุดแข็งที่ประชาชนหรือคนทั่วไปชาวสวนเกษตรกรจะต้องเรียนรู้และรับรู้อีกต่อไปจากวันนี้ทำไมถึงปลอดสารพิษ 100% ทำไมถึงไม่มีสารเคมีทำไมถึงต้องมีมหาลัยเนี่ยนำพืช แล้วก็ผลผลิต ผักต่างๆนะสมุนไพรต่างๆของเกษตรกรไปนำวิจัยและมีผลงานรับรองการวิจัยเพื่อให้รู้ว่าอันนี้ปลอดสารพิษจริงแล้วเราได้นำเสนอตรงนี้ไปโดยการรับผิดชอบต่อสังคมโดยใช้เอกสารยืนยันนอกจากวาจาแล้ว
มะนาวเนี่ยเรามีใบรับรองนะคะมีใบตรวจสารไม่มีสารเคมี
ครับ
แล้วก็เราเลี้ยงไก่
ฮะ เราต้องขอพูดล่วงหน้าได้เลยว่าขี้ไก่แล้วไม่ทิ้งแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไก่ก็จะบำรุง
รังไก่เราอยู่ในใต้ป่าไผ่ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ไผ่นี่เป็นไผ่ ลืมแรงครับ
ไผ่ลืมแล้งนะฮะ
ค่ะ
ถึงแล้งเราก็ไม่กลัวนะฮะไผ่ของเรานะไผ่ลืมแล้ง
พอเราเปิดน้ำใส่เนี่ยไผ่เนี่ยจะมีหน่อไผ่เนี่ยปีนี้เราขายได้เกือบหมื่นนะคะ
ครับ เฉพาะหน่อไผ่อย่างเดียวหรือเขาเรียกหน่อไม้นี่แหละ
ใช่ค่ะ หน่อไม้ใช่ค่ะ
โอเคโอเคครับ
หน่อไม้ด้วยแปรรูปด้วย
ครับ
แปรรูปด้วย
ครับ
เราทำเป็นแหนม
แหนมหน่อไม้
หน่อไม้ค่ะ
แหนมหน่อไม้
เรามีแหนมเห็ดใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วมีแหนมหน่อไม้
ครับครับ ครับ
แหนมหน่อไม้มีคนชอบทานค่ะ
ก็คือแปรรูปจากหน่อไม้ของเราในสวน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปลอดสารพิษแล้ว
ใช่ค่ะ
เอามาทำเป็นแหนม
ใช่ค่ะ
หน่อไม้แล้วก็แพ็คส่งเข้าไปขายในกรุงเทพต่ออีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้นะครับ เกษตรพารวยนะครับนวัตกรรมของเรา
ทั้งส
ต้องขอบอกว่าเยี่ยมจริงๆนะครับดูนะครับไก่เลี้ยงเป็นฟาร์มเปิดนะครับแข็งแรงนะครับหากินโดยธรรมชาติส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเราก็มีการให้อาหารบ้างแล้วก็หากินตามหนอนไผ่หนอนอะไรอย่างเงี้ยครับดู
กจจังหวัดชอบ
ใช่ค่ะ
ความอ้วนแข็งแรงของเขานะครับตรงนี้ เรายืนยันได้เลยนะครับว่าของเราเนี่ยไม่ได้เอาสารเคมีมาโรยไม่อะไรมาขุนให้อ้วนแต่เป็นธรรมชาติจริงๆ
ใช่ ค่ะ
จากไผ่
ใช่ค่ะ
จากอากาศที่บริสุทธิ์ จากแมลงที่มา
ใช่
จากหนอนด้วงจากไม้ไผ่ที่มานะครับ
ใช่ค่ะใช่จะมีโรงเห็ดค่ะ
เราจะพาแนะนำไปดูที่โรงเห็ดนะฮะเห็ดนางฟ้าของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเลี้ยงไก่โดยธรรมชาติแล้ว เห็ดนะฮะเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะแปรรูปออกมาเป็นแพ็คเพื่อส่งไปขายในกรุงเทพ
ใช่
ทางโซเชียลหรือทางไอทีต่างๆที่มีการสื่อสารได้รวดเร็ว
ใช่ค่ะ
ณวันนี้นะครับ ดูจากความสะอาดของโรงเห็ดดูจากการแขวนและมีการให้น้ำหยดนะครับ
ค่ะ
โดยการทำกันขึ้นมาโดยเฉพาะครอบครัวในกลุ่มเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเดี๋ยวตามต่อ
ค่ะ ช่วงแรกที่ผลผลิตในสวนเรายังไม่ออกเห็ดเนี่ยคือรายได้หลักที่เราจะมีเลี้ยงชีพดังนั้นเราขายเห็ด พอเห็ดออกเยอะมากตอนนั้นเราทำ 2,000 ก้อน
2,000 ก้อน
เห็ดออกเยอะมาก ขายไม่ทันเพราะว่าเห็ดทุกที่ออกพร้อมกันดังนั้นเราจึงเอาเห็ดพวกนี้มาแปรรูป
อ๋อ
ออกขายแล้วมีผลตอบรับมาดีค่ะเราจึง ทำเรื่อยๆผลิตเรื่อย
ในขณะที่เห็ดออกพร้อมกันเนี่ยทำให้ราคามันต่ำลง
ๆใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันมีสินตัวสินค้ามาเยอะมาก
ราคาต่ำ
มันเต็มตลาด
คือ
ใช่ค่ะ
มากัน
ดีมานมันมากเกินไป supply มันเลยไม่ออกเราก็เลยใช้นวัตกรรม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เรามีอยู่มาแปรรูปเป็นอาหารเพื่อเพิ่ม
ใช่
วิกฤตเป็นโอกาส
มูลค่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ปกติเห็ดสดเนี่ยราคากิโลละ80ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าแหนมเห็ดเนี่ยเราทำกิโลละ350 บาท
โอ้โหอันนี้ดิครับต้องขอปรบมือให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ อันนี้ ตรงนี้มันคือเป็นแปลงอะไรฮะตรงนี้ฮะ
อันนี้แปลงแตงไทยค่ะ
แปลงแตงไทยนะฮะ
ค่ะ
ดินที่เราได้มาจากตรงนี้ที่มายกล่องเนี่ยเป็นดินอะไรฮะดินพื้นดินทั่วๆไปหรือว่าดินตรงไหนมา
เป็นดินเหนียวเลยค่ะ
ดินเหนียวคือดินอะไรฮะ
ดินพื้นดินที่อยู่ในนาเราเนี่ยค่ะเราขุดจากสระ
อ๋อ
มาถมที่นี่
อ๋อ
เป็นดินที่ไม่มี สารอาหารอะไรเลย
พูดซะง่ายๆว่าดินก้นบ่อเนี่ยสารอาหารไม่มีอยู่แล้วคุณค่าอาหารไม่มีแต่เราสามารถมาทำเสร็จแล้วเราใช้นวัตกรรมของเราเนี่ยเอาฟางขึ้นมาโรย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาใส่เพื่อให้ดินมันชุ่มให้อมน้ำไว้
ใช่ค่ะ การห่มดินใช่ค่ะ
และ คราวนี้เวลาปลูก พืชผักอะไรขึ้นมาอันนี้คืออะไรครับ
นี่แตงไทยค่ะ
แตงไทย
แตงไทยนะฮะ
ค่ะ
แตงไทยเนี่ย อันนี้ใช้เวลาที่ปลูกตรงนี้มาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วครับ
ยังไม่ถึงเดือนค่ะประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ครับผมเห็นไหมครับจากดินที่ไม่มีสารอาหารดินก้นบ่อ
ใช่ค่ะ
ก็มาแปรรูปให้เป็นแบบนี้ได้
ค่ะ
ให้ออกผลผลิตได้ดูไปดิครับเขียวขนาดหน้าแล้งนะครับ
ค่ะใบหนาด้วยนะคะ
อันนี้นะไม่ได้ซื้ออะไรมามากมายนะครับเห็นไหมครับราคาถูกๆแต่ทำให้ดินของเราเนี่ยสามารถร่วนซุยได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาเผาทิ้งด้วย
ครับ
มัน
ดูความชาญฉลาดนะครับจากหญ้าทั่วๆไปนอกจากฟางแล้วที่ต้นมะนาวเมื่อสักครู่นี้ยังทำให้มาคุมดินได้ไม่ต้องเผาทิ้งไม่ต้องตัดไปทำที่อื่นนะครับ
ใช่
ใช้ของเขาผสมผสานของเขาเอง
ใช่ค่ะ
นวัตกรรมตรงนี้ โครงการนวัตกรรมเกษตรพารวยของเราเนี่ยเป็นเรื่องจริงชัดเจนจับต้องได้
ค่ะ
มาดูพื้นที่จริงได้มีการยืนยันจากเจ้าของสวนได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นมีอยู่แค่นี้นะครับ รายได้เดือนหนึ่งรับประกันว่าดีกว่าทำงานเงินเดือน2 ปี 3 ปีต่อหนึ่งเดือนนะครับอันนี้นะครับ คนรุ่นใหม่ที่มีวิธีคิดที่ดีแล้ว ยังมี connection ที่เอาไปใช้ไว้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เอากลับมาใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรและชุมชน
ค่ะ
ต้องขอบคุณทุนที่ท่านพ่อเคยมีไว้ให้
ค่ะ
ทุนณเวลานี้กับพื้นที่ดินผืนดินแม่ของประเทศไทยและต้องขอบคุณอีกหลายๆอย่างหน่วยงานของรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ได้ให้ความสนใจและให้ความร่วมมือในครั้งนี้และส่งเสริมในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่จะพลิกผืนดินให้เป็นทองคำ
ค่ะ
ให้เกิดความยั่งยืน
ค่ะ
ในสังคมและ มีความเป็นปึกแผ่นร่มเย็นอยู่กันแบบพี่น้องไม่ต้องแยกกันไปนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องขออนุญาตนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ